สวัสดีค่ะทุกคนเมย์นะคะ คลิปนี้นะคะเมย์จะพาทุกคนมาแต่งหน้าอัปเดตไอเทมใหม่กับแบรนด์เมคอัพจีนนะคะ เมย์ไม่เคยอัปเดตแบรนด์เมคอัพจีนให้ทุกคนได้ดูกันเลย เนื่องจากว่ามันทำการบ้านค่อนข้างยากนะคะ รวมกับไอเทมของจีนเนี่ยมันมีหลายช่วงคุณภาพมากเลยนะคะ ในการที่จะคัดกรองหรืออะไรต่างๆ เมย์ก็ไม่ได้รู้ภาษาจีนมาก แล้วก็ไม่ได้ค่อยได้คลุกคลี ก็เลยอัปเดตได้ค่อนข้างน้อยนะคะ อย่างวันนี้เนี่ยเราเอาหนึ่งแบรนด์ที่เห็นได้ชัดแล้วก็ดูน่าเชื่อถือนะคะ เอามาอัปเดตให้ทุกคนได้ดูกันก็คือ FlowerKnows นั่นเองนะคะสำหรับแบรนด์นี้เมย์ไปเจอใน Shopee นะคะ เนื่องจากว่าเขาตั้งเป็นเหมือนเอ่อ Shopee Mall เลยเป็นทางการที่ส่งมาจากจีนเลยนะคะ ดูแล้วเนี่ยแต่ละคอลเลกชันของเขาก็คือดูมีเรื่องราว โดนตกด้วยภาพ ad แล้วก็ packaging อะไรต่างๆ ที่ดูแบบเออ น่าเชื่อถือ เมย์ก็เลยช็อปลงมาแต่งให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ส่วนใหญ่ก็เลยจะเลือกไอเทมที่คิดว่าได้ใช้จริงๆ แล้วก็เป็นโทนสีที่ชอบนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เมย์จะพาทุกคนไปลองแต่งกันก่อนนะคะ ว่าไอเทมมันเป็นยังไงบ้างแล้วเดี๋ยวเรากลับมา รีวิวกันอีกที
All the flowers in my garden never looked as bright as this. Like a happy child I watched them grow out of only seeds. Butterflies down my stomach when I think of you and me. It is funny how a lot can change when you learn how to breathe. Look at my eyes, what do you see? Feels like we're only meant to be. All of my life, where have you been? 'Cause you're the only thing I need. The only thing I need. The only thing I need. Never ever thought I'd find something quite as right as this. Not even late at night, in my wildest dreams. And I can feel the world changing all around me. I just wish they also feel all this energy. Look at my eyes, what do you see? Feels like we're only meant to be. All of my life, where have you been? 'Cause you're the only thing I need. The only thing I need.
Mm-hmm. The only thing I need. Look in my eyes, what do you see? You're the only thing I need. Mm-hmm.
โอเคนะคะ อย่างที่ทุกคนเห็นเลยว่า packaging มีความสวย งามมากๆนะคะ Quick Review กันแต่ละตัวเลยแล้วกันนะ อย่าง eyeshadow ที่เราแต่งให้ดูนะคะ ตัวนี้จะเป็น Collection Cherry Love นะคะ มันมี eyeshadow Palette หลายเฉดสี สีที่เมย์เลือกมาเป็นเบอร์ห้านะคะ Vinyl Record นะคะ ตัวนี้นี่บอกเลยว่าดีไซน์ดีงามมาก มีความเรโทรนิดๆนะ packaging ก็จะเหมือนเทปคาสเซ็ตนะคะ ใครเกิด เก้าสิบ แบบเราจะต้องรู้จักคาสเซ็ตแน่นอน มีความแข็งแรงแล้วก็ firm ดีมาก ปิดปุ๊บเป็น magnet นะคะ ทุกอย่างคือแบบดีงามมากนะคะ เนื้อ eyeshadow ค่อนข้างดี เนื้อ matte สีน้ำตาล สาม อันนะคะ เป็นโทนที่ใช้ง่ายมากๆ แล้วก็อาจจะดูอมเทานิดนึง สามารถเล่นนอกจากจะเป็นแบบ soft smoky eye ก็สามารถ contour ได้เหมือนกันนะ ตัว glitter เนี่ยจะมีทั้งโทนส้มแล้วก็โทนชมพูนะคะ อันนี้มันก็จะให้ reflect ที่ออกแนว see-through นะ มองเห็นพื้นตาได้นะคะ โทนน้ำตาลเนี่ยมันด้วยความที่มันเป็นน้ำตาลอมเทา มันก็จะให้ mood ของความเป็นร็อกๆนิดนึงนะ ส่วนตัวเมย์ชอบ packaging แล้วก็เนื้อ eyeshadow ของมาสคาร่านะคะ มาสคาร่านี่ก็อยู่ในคอลเลกชันของ Cherry Love เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาแถมมาจากการที่เมย์ช็อปกับคุณแม่อย่างหนักหน่วง <laughs> ไม่ได้ตั้งใจช็อปมาแต่ว่าปรากฏใช้แล้วมัน work จริงๆทุกคน มันเป็นเนื้อมาสคาร่าที่เป็นโทนน้ำตาลมีไฟเบอร์นะคะ ต่อขนตาได้ยาวแล้วก็พุ่งมากเลย คือได้โทนแล้วก็ mood แบบที่อยากได้นะคะ หัวแปรงเล็กเข้าได้ดีนะคะ เนื้อมาสคาร่าอาจจะเยอะไปหน่อยเวลาออกมาแต่ละครั้ง แต่ว่าปัดออกมาก็ยังคงชอบแล้วก็แทบไม่แพนด้าเลยนะคะ ต่อมา blush on นะคะ blush on เนี่ยเป็นส่วนของ collection Circus Series นะคะ เป็นธีมสวนสนุกนะคะ มันมีเยอะ มันจะมีความแบบ Sailor Moon vibe นิดนึง แต่ละสีเนี่ยตัว packaging ข้างหน้าเนี่ยสีสันก็จะต่างกันไปนะคะ นี้เมย์เลือกมาเป็นเบอร์ห้า Endless นะคะ สีที่มาก็จะมีความแบบนัวนัวมีความเบจที่ไล่สีจากอ่อนไปเข้มแบบนี้นะคะ นี้เป็นสีที่เมย์อยากได้มานานเหมือนกัน มันช่วยทำให้หน้าเราดูเด็กดู fresh นะคะ แล้วก็ดูดิ พิมพ์ลายข้างบนได้เวอร์วังอลังการมากนะคะ ตัวนี้นี่คือถือแล้วก็ไม่เขินนะ คือเมย์ไม่ใช่สาวที่เป็นแบบเน้นเน้นแฟนซีมาก แต่ตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เกินต้านจริงๆนะคะ ชอบ ต่อมานี้เป็นส่วนของไฮไลท์นะคะ ตัวนี้เป็น item ของแม่เมย์เนื่องจากว่าเมย์กับแม่ช็อปมาพร้อมกัน แต่ว่าสองคนนี้ก็คือ character ต่างกันมากนะคะ สิ่งที่แม่ช็อปมาก็คือจะมีความอลังการเป็นแบบแนวแป้งฝุ่น หรือว่าเป็นแบบไฮไลท์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเมย์จะลองขึ้นหน้าตา packaging มาให้ดูแล้วกันทุกคนมันสวยงามมากจริงๆ แต่ไม่ใช่แนวเรา ตัวนี้นะคะมันเป็น collection Pretty Rock Baby นะคะ ตัวนี้ชื่อสี Revelation นะคะ เขามี สาม สีหรือ สอง สีเนี่ยแหละ พิมพ์ลายเวอร์เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ที่ค่อนข้างพุ่งหน่อย จะมีความแบบ เรียกว่าออกแนวฝรั่งก็คือปัดให้เห็นว่าพุ่งสำหรับเมย์นะมันโดดเด่นที่ packaging กับตัวพิมพ์ลายหน้าตาที่มันดูสวยงามนะคะส่วนของเนื้อไฮไลท์เนี่ยด้วยความที่มันเป็นสายพุ่งแล้วก็เนื้อค่อนข้างทึบอันนี้เมย์ลองปัดดูแล้วมันก็จะให้ wet look แบบที่ทุกคนเห็นกันคือสวยไกลนะคะแต่ว่าสวยใกล้เนี่ยยังไม่ค่อยเท่าไหร่เนื่องจากพอมองใกล้ๆแล้วมันแอบมีความเน้นรูขุมขนนิดหน่อยนะคะซึ่งเดี๋ยวนี้เราไม่ค่อยได้ใช้ไฮไลท์ที่มีความแน่นทึบมากเท่าไหร่สำหรับลิปสติกเนี่ยบอกเลยว่าโดนตกอีกเช่นเดียวกันเพราะมันเป็นคอลเลกชันเดียวกับ Blush On นั่นเองนะคะก็คือ Circus Series นั่นเองสีที่เมย์เลือกมามีสองสีนะคะแต่ละอันก็จะมี packaging สีสันต่างกันไปบอกเลยเวลาเลือกยากมากเพราะว่าทุกอย่างอะทุกอัน packaging มันไม่เหมือนกันบางทีเราชอบ packaging แต่เราอยากได้อีกสีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยก็คือวุ่นวายในหัวมากนะคะ เอ็ม ศูนย์ สาม ก็จะเป็นโทนที่ออกแดงๆส้มๆมีปนชมพูนิดนึงนะคะมันออกมาเป็นกำๆแดงๆนิดนึงนะคะตัว packaging สีน้ำเงินอันนี้นะคะก็จะเป็นน้องสิงโตสำหรับอันนี้เนื้อ matte นะคะก็เป็นเนื้อ matte ที่ลื่นแล้วก็เบานะไม่รู้สึกแห้งปากเกลี่ยได้ทำได้ดีนะคะ pigment ปกปิดได้ดีส่วนสีที่เมย์ชอบมากๆเนี่ยก็จะเป็นตัว ซี ศูนย์ สี่ อันนี้นะคะเนื้อมันเป็นแบบ moisture สุดๆเลยมีความฉ่ำวาวขั้นสุดไม่แห้งแน่นอนแล้วก็ packaging เป็นน้องหมาน่ารักมากเลยทุกคนลองไปดูกันในเว็บอะคือแบบเดี๋ยวเมย์ใส่ลิงก์ไว้ให้มันน่ารักมากจริงๆนะคะคอลเลคชันนี้อันนี้ก็จะถูกจริตหน่อยเป็นโทนส้มอมน้ำตาลตุ่นๆที่พอทาแล้วมันมีทั้งเนื้อบางแล้วก็เนื้อทึบคือสามารถเพิ่ม layer ได้นะคะตัวนี้ก็เลยจะใช้บ่อยๆเมย์จะชอบใช้คู่กับ Bucciime ตัวนี้นะคะเป็นเนื้อฉ่ำเหมือนกันเบอร์หนึ่งศูนย์สี่ Penny Beige ตัวนี้จะช่วยกลบริมฝีปากนะคะตรงบริเวณขอบปากอะไรเงี้ยให้มันเบลอๆนะแล้วก็ตามด้วยเจ้าตัว Hot Cocoa เนี่ยเข้าไปข้างในนะคะเป็น combo ที่เมย์ชอบมากก็เหมือนอย่างตอนนี้ที่ทาอยู่นะจ๊ะในส่วนของการจัดส่งนะคะตัวนี้เขาส่งตรงมาจากจีนเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะใช้เวลานิดนึงไม่เหมาะสำหรับคนที่รีบนะคะอันนี้เมย์ก็ช็อปแล้วก็รอไปประมาณเกือบเกือบเดือนหรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะคือใช้เวลานิดหนึ่งนะคะแต่ว่าผ่านทุกอย่างออกมาได้ดีนะคะไม่ได้มีปัญหาในการขนส่งอะไรนะคะเวลาเขาแพ็คหรืออะไรต่างๆก็คือแพ็คมาอย่างดีถามว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ช้อปปิ้งมาเนี่ยนะคะอันไหนที่ใช้แล้วชอบที่สุดนะคะเมย์ก็จะยกให้สามชิ้นนี้เลยนะคะอันนี้คือแบบเป็นสิ่งที่รักมากๆนะคะทั้ง blush on ไล่สีที่ให้เฉดสีโทนที่มันดูแบบสดใสนะคะแล้วก็ packaging ก็น่ารักกำลังดีมากๆสำหรับเมย์นะคะมาสคาร่านี่ก็คือเป็นตัวที่ว้าวเพราะว่าไม่ได้ตั้งใจช็อปมามากเท่าไหร่แต่ปัดออกมาแล้วได้ขนตาที่อยากได้นะคะก็เลยชอบมากๆนะคะรวมถึงลิปสติกนะคะเนื้อมันฉ่ำแล้วก็เฉดสีสวยนะคะ packaging ก็คือน่ารัก มากๆในแบบกำลังดีเหมือนกันนะคะก็เลยกลายเป็นว่า Collection Circus ทั้งสามอันนี้นะคะเป็นสิ่งที่เมย์ชอบมากๆเลยนะคะในส่วนของราคาเนี่ยสำหรับแบรนด์นี้ละช่วงราคาเขาจะอยู่ประมาณที่ห้าร้อยจนถึงประมาณพันกว่าบาทนะคะแล้วแต่ไอเทมทุกอันอย่างที่ทุกคนเห็นว่าเขาก็เล่นใหญ่เล่นโตอลังการนะคะ packaging ก็คือหนักแน่นดูแข็งแรงคงทนนะ makeup อะไรต่างๆคุณภาพอย่างเงี้ยก็ออกมาโอเคนะคะซึ่งสำหรับราคานี้นะส่วนตัวเมย์ก็รู้สึกว่าโอเคเลยอะคือถ้าเข้ามาในเมืองไทยอะเผลอๆขายไป up ไปได้จนถึงแบบหลักพันอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็น counter brand ได้เลยโอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันจริงๆมันมีอีกหลายแบรนด์ที่น่าสนใจสำหรับเมย์อยากเอามาลองแต่งให้ทุกคนได้ดูกันแต่ว่าด้วยความที่เมคอัพจีนเขาไม่ได้ส่งออกขายนอกประเทศเขาเยอะมากคือเมย์เห็นแต่ว่าเมย์ก็ยังหาช่องทางการซื้อไม่ได้นะคะมองหาร้าน pre-order อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่แพร่หลายเท่ากับไอเทมแบบแบรนด์ญี่ปุ่นหรือเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังทำการบ้านอยู่สำหรับใครที่มีแบรนด์จีนอันไหนที่น่าสนใจดูเป็นเรื่องเป็นราวได้มาตรฐานอะไรอย่างเงี้ยนะคะอยากให้เมย์ลองแต่งก็ลองคอมเมนต์แนะนำเมย์มาได้นะคะเมย์ก็อยากรู้ว่าตอนนี้เมคอัพจีนมันพัฒนาขึ้นมาเยอะมากๆนะคะอยากเห็นเหมือนกันว่าเขาทำแบบไหนออกมาสไตล์ไหนบ้างนะคะจริงๆมันมีหลายแบรนด์มากเลยทุกคนแต่ว่า หาซื้อไม่ได้ <laughs> ใครอยากดูคลิปอะไรอีกเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกเมย์ไว้ได้ด้านล่างเช่นเคยนะคะชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามคลิปใหม่ๆได้ด้วยการกด subscribe นะจ๊ะสวัสดีเมย์ไปก่อนแล้วแล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย
You're the only thing I need. The only thing I need.